สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ แม้ว่าการรณรงค์โหวตโนร่างรัฐธรรมนูญในการออกเสียงประชามติวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้จะไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่มากนักนะครับ เพราะว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดทั้งคำสั่งคสช.ผิดทั้งกฎหมายประชามตินะครับ เนื่องจากขณะนี้ก็มีนักโทษประชามติอยู่ในคุกแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ด คนนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ ยังคงมีนักกิจกรรมกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยทั้งหลายต่างก็พยายามที่จะหาสัญลักษณ์หรือว่ารูปแบบกิจกรรมในการรณรงค์ไม่ยอมรับร่างรัฐธรรมนูญพร้อมๆไปกับการไม่ยอมรับรัฐบาลเผด็จการคสช.ด้วยนะด้วยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการคัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วยต่อการละเมิดสิทธิการแสดงความคิดเห็นของประชาชนรวมไปถึงการรณรงค์เพื่อที่จะให้ปล่อยตัวนักโทษประชามติทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับ และเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็มีชายนิรนามสามคนแต่งกายชุดนักโทษนะครับมีโซ่ตรวนที่เท้าด้วยพร้อมทั้งมีข้อความหลังเสื้อว่าเรือนจำพิเศษประเทศไทยนะครับโดยชายนิรนามทั้งสามคนนี้ก็เริ่มเดินทางจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามผ่านไปยังตรอกข้าวสารไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับท่ามกลางความสนใจของประชาชนที่เดินผ่านไปมาอย่างมากทีเดียวโดยเฉพาะอย่างวิ่งบริเวณตรอกข้าวสารนะครับผู้คนที่พบเห็นต่างก็มีการตั้งคำถามมีข้อสงสัยนะครับว่ามีการปล่อยนักโทษให้ออกมาเดินเพ่นพ่านในยามค่ำคืนแบบนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมในลักษณะนี้จัดขึ้นโดยกลุ่มไหนอย่างไรวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับเราจะไปหาคำตอบนี้จากหนึ่งในสามของบุคคลนิรนามที่ร่วมเดินกิจกรรม ในครั้งนี้ซึ่งรู้ภายหลังนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเรือนจำพิเศษประเทศไทย นะฮะเราจะพูดคุยกับคุณตั้มจิรวัฒน์นะครับซึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่ง ของชายนิรนามทั้งสามคนที่เดินอยู่ขณะนี้นะครับแล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จอมได้ยินไหมครับครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ยินครับ ครับขอบคุณนะครับที่พูดคุยด้วยนะครับกิจกรรมที่จัดขึ้นจัดขึ้นเพื่ออะไรครับและทำไมต้องมีการแต่งตัวชุดนักโทษซึ่งขณะนี้ก็ก็ใส่ชุดนักโทษอยู่นะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ต้องต้องการจะสื่อสารอะไรฮะกิจกรรมที่จัดขึ้น
คือเราต้องการจะสื่อสารว่าเอ่อสังคมที่เอ่อเราไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าเอ่อแง่มุมที่แตกต่างไปจากกระแสหลักหรือว่าจากเอ่อจากรัฐบาลได้เนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับว่าสังคมนั้นก็จองจำเราไว้ก็ไม่ต่างอะไรกับติดคุกอะครับ
อืมครับแต่ทีนี้การออกไปเดินในในสังคมในชุมชนแบบนั้นเนี่ย แล้วก็มีหน้ากากด้วยใช่ไหมฮะ อันนี้
ครับครับครับ
อันนี้ก็คือการสะท้อนบอกว่าเออหน้ากากแบบนั้นนะครับ
ครับครับ
ทำไมต้องเป็นหน้ากากนั้นแล้วก็ทำไมต้องเป็นชุด นักโทษซึ่งแน่นอนชุดนักโทษก็คือการบ่งบอกถึงการจองจำใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วการเดินไปในที่ชุมชนแบบนั้นเนี่ยมันจะ มันจะให้คนได้ได้ทราบอะไรหรือต้องการที่จะ ให้เห็นว่า สังคมมันมันมันถูกจองจำหรือว่าคนไทยก็เหมือนกับอยู่ในคุกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่คือที่ใส่หน้ากากเนี่ยเอ่อเพราะว่าเราหน้ากากเนี่ยมันมันมีอารมณ์ท่าทางของการยิ้มอยู่นะครับ
อืม
ก็อาจจะในสื่อของการที่ว่าเรา เราได้รับการคืนความสุข <laughs> ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเป็นความสุขที่เราอยู่ในชุดนักโทษเป็นความสุขที่เราถูกจองจำโดยความคิด
อืม อืม
ครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ที่ที่ออกไปเดินเอ่อเพราะว่าเราต้องการจะสื่อครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ที่เราเดินเนี่ยมันเป็นพื้นที่กว้างใหญ่นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากสน.ชนะสงครามเองมาต่อข้าวสารมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
กินพื้นที่มากมายนะครับแต่ว่า
อืม
พื้นที่มากมาย จะไม่มีความหมายอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีสิทธิเสรีภาพ
อืม
ที่จะแสดงออกที่จะพูดในสิ่งที่เรา ต้องการจะพูดคิดในสิ่งที่เราต้องการจะคิดครับ
ครับอืม ขณะที่เดินไปมี ปฏิกิริยาของคนที่มองแล้วก็เขาได้รับปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับ
ก็ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะครับมามาถ่ายรูปเราเก็บไว้อะไรเงี้ยเขาก็
อือฮะ
เข้าใจว่าเป็นการแสดงงานศิลปะอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งพวกผมเองก็ก็ยินดีที่เขาจะเข้าใจแบบนั้นเพราะว่าเราก็คิดว่ามันเป็นการแสดงงานศิลปะอย่างหนึ่งเป็นอาร์ตอย่างหนึ่งที่เราจะสื่อสาร
อ๋อ ครับ
ออกไปโดยที่ไม่ต้องใช้มวลชนอะไรมากมายครับเราเราต้องการจะให้คนที่เราเขาเห็นณตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
เอ่อเขาเขาเห็นแล้วเขาเขาตั้งข้อสังเกตมีแง่คิดอะไรว่าเอ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยแล้วก็มี นักโทษที่เขียนหลังว่าเรือนจำพิเศษประเทศไทยเนี่ยคือคือมันไม่ใช่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ว่ามันเป็นเรือนจำพิเศษประเทศไทยที่มันไปเป็นในวงกว้างกว่านั้นซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ในจังหวัดไหนเนี่ย ถ้าเราทำผิดกฎหมายที่คสช.สร้างขึ้นเนี่ย เอ่อหรือว่าเห็นต่างจากคสช.แล้วเราแสดงออกมาเนี่ย คือณมุมไหนในประเทศไทยเนี่ยเราก็สามารถที่จะโดนจับโดนสูญเสียอิสรภาพได้ครับ
ประชาชนเองที่เห็นการเคลื่อนไหวหรือการเดินนี่เขา เขาเก็ตทันทีไหมครับว่าว่านี่คือการสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเหมือนกับอยู่ในเรือนจำคนคนไทยเหมือนอยู่ในเรือนจำอืม
ครับครับ ครับมีมีบางท่าน get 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 ครับเอ่อแต่ว่าบางท่านก็ยังเข้าใจว่าเป็นเอ่อกรมศิลป์หรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอ่อก็มีบางท่านที่
อืม
get แล้วเราก็ เราก็มีนักท่องเที่ยวนะครับก็มาถ่ายรูปมาอะไรก็ก็คือคิดว่าน่าจะสื่อสื่ออะไรบางอย่างไปออกไปได้พอสมควรเลยครับว่าเออมันมันมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมนี้ครับ
อืม อืม ไม่มีตำรวจหรือว่า เอ่อใครออกมาห้ามหรือมีมาเตือนอะไรไม่มีใช่ไหมฮะ
เอ่อก่อนเราก่อนที่เราจะเดินเข้าไปนะครับก็มีอ่ามีมีพี่ตำรวจเนี่ยเข้ามาถามว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่พี่เขากลัวเราที่จะไป ทำผิดกฎหมายประชามตินะครับแล้วก็กลัวจะมีเอกสารไม่แจกจ่ายในข้างในนั้นด้วยนะครับแต่เพียงว่าเราเราไม่มีเรามีแต่ตัวแล้วเราก็มีสัญลักษณ์คือตัวของเราเนี่ยเดินเข้าไปเฉยๆพี่เขาก็เลยอนุญาตครับ
อือฮึ อ๋อครับไม่ได้เป็นไปในลักษณะของการยุยงปลุกปั่นใช่ไหมฮะรูปแบบแบบนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับคือคือคือแม้แต่คนข้างทางถามเองเนี่ยเราเราก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปนะครับเราต้องการจะสื่อทางภาพอย่างเดียวเลยครับ
อืม อืมครับมีคนเข้ามาถามไหมครับ
มีครับมีมีมีเข้ามาถามแต่ว่าเออด้วยด้วยที่ว่าเราใส่หน้ากากอยู่ด้วยแล้วเราเอ่อ
อืม ก็ตอบไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อ
มันก็มีขอบเขตครับขอบเขตของกฎหมายประชามติอ่าครอบเราอยู่ก็คือเป็นกรงขังเราอยู่นั่นแหละครับ
อือฮะ อ๋อ อือฮะ
ทำให้เราไม่สามารถจะสื่อสารได้ได้ได้โดยได้โดยตรงออกไปครับ
อืมอืมครับ ของนี่ก็คือชุดนักโทษเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับชุดนักโทษเลยครับเราหาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
อ๋อ อ๋อฮะอ๋อครับมีชาวต่างชาติก็เข้ามาดูด้วยนะฮะแล้วก็ดูจะสนใจกันมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมครับครับ
ระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเอ่อผมนอกเครื่องแบบนะผมไม่ทราบว่ามีมีกี่ท่านนะแต่แต่ก็คงจะเยอะอยู่นะครับก็ถ่ายรูปเราแล้วก็เดินเดินขนาบไปกับเราด้วยครับ
อือฮะ อือฮะ อืม ครับและทางนี้เดินจากจากไหนยังไงครับ
อ๋อเดินจากเอ่อสนชนะสงครามนะครับแล้วเราก็เราตั้งใจที่จะตัดผ่านเอ่อตอกข้าวสาร
อือฮึ อืม
นะครับ เอ่อแล้วก็ไปจบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
อืมครับซึ่งก็ตลอดเส้นทางก็ เดินไปด้วยด้วยไม่ดีไม่ไม่มีอุปสรรคไม่มีใครมาขัดขวางก็สามารถเดินไปได้บรรลุเป้าหมายการเดินไปที่เอ่อ
ครับ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เรื่องของการสิทธิเสรีภาพเรื่องอะไรนี้นะฮะแล้วก็ไปถึงจุดนั้นนี่ทำอะไรต่อฮะในในในคืนที่ผ่านมาครับ
ก็เอ่อเบื้องต้นนะครับก็คือพอเราไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อที่จะสื่อสื่อสารออกมาแล้วก็ ก็เข้าไปเข้าไปในร้านอาหารในในในแม็กร้านแม็กแถวๆนั้นเท่านั้นเองครับก็คือเป็นอันว่าโอเคเราจบแล้วเราเราได้เราได้เดินบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อแล้วครับ
อืม อืมอืมอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จหรือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะสื่อสารออกไปครับ
ครับ
อืมครับครับ ในขณะที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยความอึดอัดความอัดอั้นของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแสดงออกทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับร่างรัฐธรรมนูญนี้มันมันมากน้อยแค่ไหนในฐานะที่เป็นประชาชนฮะ
เอ่อโดยส่วนตัวผมเองผมอึดอัดมากนะครับอึดอัดมากใน
อืม
เอ่อการประชามติเนี่ยมันเป็นการ ขอความคิดเห็นจากประชาชนทั้งประเทศนะครับเป็นการขอเอ่อ
อืม
ขอความคิดเห็นขอขออะไรต่างๆโดยโดยโดยผ่านมันเป็นการการ เอ่อมันเป็นประชาธิปไตยโดยตรงอะครับมันเป็นการขอความคิดเห็นโดยตรงเลยนะครับ
อืม ครับ
แต่กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยกลับไม่สามารถทำได้ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นในในขั้วที่แตกต่างไปจากอำนาจรัฐได้นะครับเช่นการกำหนดให้เราจัดกิจกรรมหรือว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่รัฐอนุญาตเท่านั้นนะครับอย่างในสถานที่ราชการในมหาลัยในอะไรเงี้ยเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ยังยังมีกฎหมายพรบประชามติเนี่ยมามาคุมมามา มามาเป็นกรงขังความคิดของพวกเราอีกนะครับ
อืม
แล้วก็มันเป็นเรื่องตลกตลกร้ายนะครับที่เอ่อที่คนร่างรัฐธรรมนูญเป็นคน
อืม
เดินสายไปประชาสัมพันธ์ให้คนออกไปคือมันเหมือนกับลักษณะว่าแค่นี้มันก็ผิดการแบ่งแยกอำนาจแล้วครับก็คือคุณสร้าง คุณสร้างขึ้นมาคงคงไม่มีใครบอกว่าสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ดี นะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยเผอิญว่าตอนที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยกับกกตเนี่ยไป ไปประชาสัมพันธ์ที่เชียงใหม่
อืม
ตัวผมเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่เชียงใหม่พอดีนะครับแล้วผมก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมไปนั่งฟัง
ครับ อืม
สิ่งที่นั่งฟังเนี่ยมันมันเป็นแง่มุมที่ ที่ดีอะครับมันเป็นอะไรที่มันดีมันดีมันดีอะก็ก็ก็ดี
อืม อืม
perfect อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ แต่อะไรก็แล้วที่มันที่มันที่มันถ่ายเทไปอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเอ่อไม่มีอะไรมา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 เอ่อมาย้อนแย้งบ้างมาอะไรบ้างให้คนในสังคมคิดเนี่ยครับมันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ
อืม อืม อืม
โดยเฉพาะเปรียบเทียบกับเอ่อการประชามติที่สหราชอาณาจักรเองเมื่อสองครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ล่าสุดด้วยนะครับ
ครับ
คือผมได้ตามข่าวดูเขาเป็นประชาชนเขาก็เป็นอิสระเสรีที่จะ ที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆไม่ว่าจะจะ yes หรือจะ no ครับ
ครับ
ไม่ไม่เห็นมีใครต้องติดคุกเพราะว่า ฉันแสดงเจตจำนงทางการเมืองไม่เห็นมีใครต้องติดคุกครับ
อืม
แล้วกลายเป็นว่าสังคมเราเนี่ยพอคนที่ต้องการแสดงออกอ่าทางความคิดของตัวเองเนี่ย ต้องติดคุก คือมันเป็นเรื่องตลกร้ายมากๆครับเราเราเราติดคุกในสิ่งที่เราไม่ควรจะติดนะครับมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราจะทำแต่ว่าเราดันติดคุก ในการแสดงสิทธิขั้นพื้นฐานของเราในการแสดงอำนาจของเราในการแสดงเสรีภาพของเรามันมันเป็นเรื่องตลกร้ายครับในสังคมนี้
อืมครับครับ
ครับ เขาไม่สมควรที่จะต้องโดนจับตั้งแต่ต้นเลยไม่มีใครสมควรที่จะโดนจับ
ครับ
เลยในในในเรื่องเกี่ยวกับประชามตินะครับ
อืม
เอ่อมันเป็นเรื่องตั้งแต่ต้นต้นเลยครับว่าว่ามันไม่มีใครที่จะต้องมีความผิดในการแสดงความคิดเห็นของตัวเองอะครับ
อืม เอ่อรับจ้างมามีการเมืองอยู่หนุนหลังอะไรต่างๆอันนี้คิดยังไงกับข้อกล่าวหาแบบนี้ครับ
คือมันเป็นการโยนความผิดให้ให้กับสิ่งที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่คสช.คิดนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดผมย้อนถามไปว่าอ้าวแล้วแล้วการที่คุณให้คณะกรรมการทั้งล่างทั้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 งคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเดินสายเนี่ยแล้วคนพวกนี้ไม่ได้มีเบื้องหลังทางการเมืองหรอ
อืม อืม
เพราะว่าคนพวกนี้เอ่ออย่างอย่างคณะกรรมการร่างก็เกิดมาจากคสช.ไม่ใช่หรอ
ครับ
ครับคือจริงๆแล้วเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่าเกลียดมันการเมืองเนี่ยพอพูดไปในสังคมไทยเนี่ยมันนักการเมืองคำว่านักการเมืองหรือคำว่าการเมืองเนี่ยพอพูดในสังคมไทยเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรพูดนะมันเป็นการเป็นสิ่งที่น่าเกลียดนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำที่กลายเป็นว่าในใน
อืม อืม
เอ่อมองในมุมมองที่ทัศนคติแย่ๆกับมันนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเรา ไอการที่จะมีคนมามองว่าเออมีคนอยู่เบื้องหลังในการโหวตโนเนี่ย
อืม
คือคือคือผมไม่สามารถที่จะไปกำหนดใครได้ว่าใครจะมองเขายังไงแต่ผมมีเหตุผลมีมีอ่ามีมีกฎหมายบางมาตราที่ผมรับไม่ได้แล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็สามารถที่แสดงออกได้ว่าโอเคมาตรานี้ผมรับไม่ได้ผมก็จะโหวตโนแหละนะครับมันมันเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของของพวกผมนะครับ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ
อืม
เอ่อร่างประชามติเนี่ยจะขาดความชอบธรรมอย่างสิ้นเชิงนะครับ
อืม
เพราะว่าในเมื่อคุณโยนร่างประชามติเข้าสู่สังคมเนี่ยเอ่อมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการวิพากษ์วิจารณ์มันมีเรื่องเป็นเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม อืม
เอ่อการที่คุณมา เอ่อพูดว่าคนที่จะไม่เห็นด้วยหรือว่าคนที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วยเนี่ยเอ่อ ไม่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติหรือว่าเอ่อมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ย ผมว่ามันเป็นการพูดฝ่ายเดียวแล้วเป็นการเอ่อพูดเหมือนกับกับว่า
อืม
จะจะทำให้อะไรมันเป็นสีขาวเป็นสีดำชัดเจนมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของความเห็นมันเป็นเรื่องของสิทธิที่เรามีมีสามารถที่จะกระทำได้นะครับ
อืม
เอ่อผมจริงๆแล้วผมผมเป็นแฟนคลับลุงตู่ทุกวันศุกร์เลยนะครับท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับผมก็นั่งฟังท่านนะครับ
อืม อืม
ก็ ผมก็มองว่าเอ่อบางครั้งเนี่ยอยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยใจกว้างกับกับกับความคิดหลายๆอย่างบ้างนะครับ
อืม
ผมอยู่ในสังคมที่คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เอ่อค้ำหัวอยู่ตลอดเป็นเป็นคุกอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ก็มันน่าอึดอัดนะครับมันน่าอึดอัดทั้งๆที่เราเราเราก็เห็นคือผมผมแปลกใจมากกับกับสังคมนี้เอ่อในเมื่อคุณคิดว่า เอ่อประชาธิปไตยต่างๆนานามันไม่ซักเซสแล้วแล้วคุณก็ฉีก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 มันเป็นสิบเก้า สิบแปด ยี่สิบฉบับแล้วก็ร่างขึ้นมาใหม่เนี่ย ผมตลกที่ว่าคุณทำสิ่งเดิมๆมาตั้งสิบกว่าครั้งยี่สิบกว่าครั้งเนี่ยแล้วคุณจะหวังผลที่มันแตกต่างไปจากเดิมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับแต่คุณก็ยังจะทำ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 มันอยู่
ครับ
เออมันเป็นเรื่องตลกอะครับมันเป็นเรื่องตลกสำหรับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมนี้ครับ
อืม อืม
คือจริงๆแล้วนะครับ ประชาชนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้นะครับเรียนรู้ได้ว่าถ้าเกิดว่าเปิดโอกาสให้ประชาชนเรียนรู้ว่านักการเมืองเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเค
ครับ
เรามีกติกา ประชาชนเลือกนักการเมืองเข้าไปถ้าเกิดว่าสี่ปีนักการเมืองทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจเขาก็เลือกคนใหม่
อืม
มันเป็นการเรียนรู้ครับประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ยืดเยื้อน่าเบื่อ
ครับ
แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดที่จะอะไรเราต้องยอมรับข้อนี้นะครับ
อืม
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุดแต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีระบบอะไรที่ดีกว่ามันนะครับ
อืม
เราจะต้องอดทนกับสิ่งนี้ให้ได้เพื่อที่จะเรียนรู้ เอ่อมันนะครับผมมองว่านักการเมืองก็ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเอ่อเรียนรู้กับมันเรียนรู้กับพวกเขานะครับแล้วก็ผมก็มองว่าการที่จะมีกลุ่มคนหรือสถาบันทหารหรืออะไรเนี่ยเข้ามาเข้ามาพิพากษา
ครับ
ว่าโอ๊ยนักการเมืองโกงประเทศโกงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราล้างไพ่แล้วเราทำใหม่ดีกว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่เมื่อกี้นะครับว่า
อืม อืม
มันทำอย่างนี้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วก็อ้างอ้างเรื่องแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วผลลัพธ์มันก็เป็นยังไงครับมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำกันอีกเหรอครับเนี่ย
อืม อืมรัฐธรรมนูญของประเทศไทยถูกฉีกอยู่บ่อยครั้งแล้วก็อ้างเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการ
ครับ
หมิ่นสถาบันเรื่องของภัยต่อความมั่นคงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นคำอ้างเดิมๆแล้วก็ใช้ฉีกกันอยู่เรื่อยๆนี่คิดในในความเป็นคนรุ่นใหม่คิดอย่างไรว่า
เอ่อปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันเป็นการปฏิวัติรัฐประหารที่ ที่ดีที่สุดในประเทศนี้ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เอ่อแล้วแล้วหลังจากนั้นต่อๆมาเนี่ย มันเป็นการลดทอน ลดทอนสิทธิเสรีภาพของเราลงเรื่อยๆในการปฏิวัติแต่ละครั้งแต่ละครั้งคือพูดง่ายๆก็ก็คือถอยหลังเข้าคลองอะครับณณปัจจุบันเนี้ยที่ที่ร่างรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยก็หรือไม่การปฏิวัติการปฏิวัติครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยคือผมมองในมุมที่ว่ามันไม่ได้ส่งเสริม สิทธิเสรีภาพของเราเลยแล้วก็มันมีการสร้างวาทกรรมของกลุ่มอำนาจเก่าว่าเอ่อคนไทยเนี่ย แม้แต่คำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆ
อืม
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยตั้งตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไอ้คำว่าแบบไทยๆเนี่ยมัน มันไม่ได้มันไม่ได้เอ่ออิงแอบกับความสิทธิเสรีภาพนะครับคำว่าแบบไทยๆเนี่ยมันเป็นนัยยะของการจำกัดสิทธิ์ของการลดทอนอิสระเสรีภาพของเรานะครับไอ้คำว่าแบบไทยๆเนี่ยคุณต้องมีความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่ามันเป็นประเพณีไทยมันเป็นจารีตแบบไทย
อืม อืม
ซึ่งผมมองว่า เฮ้ยคุณจารีตประเพณีเนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องก้าวหน้ากันเลยเหรอมันเป็นสิ่งที่ปรับเปลี่ยนแก้ไขไม่ได้เหรอคุณจะต้องอยู่กับมันจองจำกับมันอยู่กับแนวคิดสมัยจอมพลสฤษดิ์
อืม
ไปตลอดชีวิตนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
การออกมาพูดเหมือนกันนะฮะว่าการเคลื่อนไหวของเด็กรุ่นใหม่อาจจะเป็นการหมายถึงว่าการที่เด็กรุ่นใหม่ออกมาเคลื่อนไหวในเชิงการเมืองออกมา ตั้งขึ้นมามีการออกมาโต้เถียงออกมาโต้แย้งกับทางฝ่ายรัฐบาลทางฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลังวางกติกาของสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไร้เดียงสา คิดยังไงครับ
คืออันนั้นก็เป็นวาทกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม
คือว่าพวกเราก็ มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
นะครับตั้งแต่ตั้งแต่พูดง่ายๆว่าตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วกันอายุยี่สิบอายุสิบแปดอะไรนะครับตามกฎหมายนะครับ
ครับ
คือเราก็ศึกษาเราก็อยู่ในสังคมนี้คือผมไม่ได้แบบว่าเกิดมาจากท้องแม่แล้วพรุ่งนี้แล้วมะรืนนี้ก็ไปลงคะแนนเลือกตั้งเลยนะครับ
อืม
เราเรานักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เราเรียนรู้สิ่งที่ผู้ใหญ่ทำไว้ หลายๆท่านหลายๆชั่วอายุคนที่เราผ่านมาเรารู้ว่าอะไรมันผิดเรารู้ว่าอะไรมันบกพร่อง
อืม
นะครับแล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเนี่ยสื่อสารออกไป แต่มันก็จะมีกลุ่มคนนึงเนี่ยที่ที่เห็นแย้งกับเราเนี่ยพยายามจะ ไม่ไม่ไม่พยายามจะโต้โต้ข้อสื่อสารที่เราสื่อสารไปแต่พยายามจะแถว่าพวกเรายังเด็กจะรู้อะไรเราเรายังเดียงสาซึ่งผมมองว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่คุยเนื้อหาที่เราแย้งไปล่ะทำไมไปคุณไปคุยเนื้อหาที่มันเป็นวุฒิภาวะของพวกเราล่ะ
อืม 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 อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเนี่ยแหละครับอันนี้คือแบบไทยๆเหรอคือแบบไทยๆคือเราต้องเชื่อผู้ใหญ่ตลอดเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมผมมองว่ามันมันเป็นการสร้างวาทกรรมอีกอย่างครับ
ครับ อืม อืมครับคิดคิดอย่างไรครับกับการพยายามที่จะวางอนาคตของประเทศโดยรัฐบาลทหาร
อันเนี้ยคือมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องตลกแล้วก็เออมันเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดใจมากครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอดระยะเวลาที่รัฐบาลบริหารงานมาสองปีเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ทุกคนทราบดีว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง
ครับ
นะครับทุกคนทราบดีว่าเอ่อตัวเองได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับ
อือฮึ
แล้ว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 เราจะจะให้คนที่บริหารงานที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่ work เนี่ย มาวางรากฐานอีกยี่สิบปีให้กับเราเหรอ
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราจะเอาอนาคตของประเทศอีกยี่สิบปีไปฝากกับกลุ่มคนที่เข้ามาโดยก็ไม่มีความชอบธรรมอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
กับกลุ่มคนที่เข้ามาบริหารแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีการมีคำพูดต่างๆนานายาง
อืม
ราคาถูกก็เอาไปขายดาวอังคารเอ่ออะไรเงี้ยวาทกรรมที่ประชาชนฟังแล้วมันไม่ได้เกิดการแก้ปัญหาอะไรเลยครับเราเราจะต้องเชื่อคน คือคือผมด้วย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 ความคิดส่วนตัวด้วยความเอ่อ ด้วยความเห็นนะครับผมผมไม่มั่นใจหรอกว่ายี่สิบปีนี้มันจะโอเคอะครับ ที่เรารู้กันว่าไม่มีสถาบันไหนเข้ามา <laughs> มาให้ความชอบธรรมกับกับการปกครองประเทศแบบนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ว่ากี่ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปีสองปีหรือยี่สิบปีนะครับโดยโดยโดยการเอ่อ อาจจะประชามติอาจจะผ่านอาจจะมีการเลือกตั้งแต่มันยังมีการมีเชื้อมีอำนาจของของฝ่ายคสช.อยู่เนี่ยผมมองว่า ประเทศจะจะก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยด้วยความยากลำบากมากๆครับ
อืมครับ กลับมาสู่กิจกรรมที่เพิ่งจัดไปเอ่อเรือนจำพิเศษประเทศไทยอันนี้จะขยายผลต่อไปอย่างไรไหมครับ
อ๋อคือตอนนี้นะครับเบื้องต้นเราก็ ก็อาจจะมีเราก็ mark mark ที่ไว้บ้างแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะดำเนินการที่ไหนบ้างแต่ว่าเราเราอยากจะ
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
เอ่อไปโดยใช้คนเนี่ยน้อยที่สุดเพื่อหนึ่งคือจะไม่ได้ผิดกฎหมายของคสช.
อืม
ด้วยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องการมวลชนเพราะว่าเรากลัวว่าเอ่อมันจะมีปัญหาบานปลายขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถควบคุมได้เรา
อืม อืม
เราเพียงแต่ต้องการแสดงสัญลักษณ์เอ่อเราก็สื่อออกไปแค่นั้นเองครับผม
อืม
เพื่อนๆในเฟซอ่าในในกลุ่มในในที่เราไปแปะคลิปไว้เงี้ยครับก็
อืม อืม
ก็เข้ามาเอ่อต้องการที่จะ เอ่อสวมเสื้อผ้าอย่างเราบ้างอะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมายืนกับเราแต่ว่า
เหรอฮะ
อยากจะอยากจะถ่ายรูปอยากจะใส่เสื้ออย่างเราเนี่ยอัพลงหน้าเฟซบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับในเบื้องต้น
อ๋อแล้ว แล้วเสื้อนี้ได้มาอย่างไงครับทั้งเสื้อทั้งกางเกงชุด ชุดนักโทษเนี่ยฮะ
อ๋อก็พวกเราไปหากันที่แถวแถวประตูน้ำครับแล้วก็จ้างเขาปักเอาครับมีเพื่อนๆให้ความสนใจเยอะครับก็ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะทำจำหน่ายแล้วก็ได้ครับ ครับ
ครับทีนี้ถ้าทำจำหน่ายแล้วก็ใส่พร้อมกันยี่สิบสามสิบคนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่อง
<laughs> ครับ
เป็นไปได้ไหมฮะหมายถึงว่าใส่ใส่ในชีวิตประจำวันนะฮะออกไปซื้อกับข้าวออกไปดูหนังออกไปทำงานอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์อะไรไหมครับ
อ๋อ เออจริงๆแล้วมัน เสื้อเสื้อผ้าพวกเนี้ยครับผม ผมเห็นตามร้านที่เขาเป็นร้านนวดอะครับนวดแผนไทยอะเขาใส่กันอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ <laughs> เออ
คือก็คือคือคือเราเราไปหาจากตรงนั้นนะครับว่าเราเห็นร้านนวดใส่นะแล้วเขาไปซื้อจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
ไม่ไม่น่าจะผิดกฎหมายอะไรนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดปักคำว่าเรือนจำพิเศษประเทศไทยอันนี้ไม่ใช่เรือนจำพิเศษกรุงเทพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ก็แสดงว่าไม่เหมือนกับเรือนไม่เหมือนกับชุดผู้ต้องขังแน่ๆถ้าปักคำว่าเรือนจำพิเศษประเทศไทย
ใช่ครับไม่เหมือนครับไม่เหมือน
อ๋อถ้างั้นก็ก็แสดงว่าใส่ได้ งั้น
ครับครับ
โอกาสที่จะ เห็นคน ห้าสิบร้อยหรือสองร้อยคนใส่พร้อมกันนี่มีมีความเป็นไปได้ไหมครับในอนาคต
น่าจะเป็นไปได้ครับอืมแล้วก็มีความยินดีด้วยถ้าเกิดว่าจะเป็นอย่างนั้นมันจะแสดงให้ให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันแพร่ขยายไปในวงกว้างแล้วก็
อืม
เอ่อมีคนเข้าเข้าใจในเจตจำนงของเราครับ
อืม คือเป้าหมายก็คือเพื่อจะบอกว่าประชาชนไทยถูกขังอยู่ในประเทศไทยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือคือเรามองเราเรามองจากจุดเริ่มต้นเนี่ยเรามองจากเจ็ดเจ็ดนักศึกษาที่โดนอ่าโดนขังจากเรื่องประชามติแล้วก็เราก็มองจากจากจากการเรียนจากจารีตประเพณีของเราที่อ่าที่มันมันมีระบบอำนาจนิยมเนี่ย
ครับ
เคลือบอยู่ตลอดเวลาทั้งการเอ่อเรียนในห้องเรียนทั้งระบบโซตัสในมหาลัยอะไรเงี้ยครับเราเราถูกเราถูกจำจำอยู่ตลอดเวลานะประเทศไทยนี้ครับ
อืม อืมครับครับ ทีนี้หากมีการติดต่อเพื่อจะขอใส่เสื้อนี้แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันจะอันนี้จะเป็นเป้าหมาย อีกอีกอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำในอนาคตไหมครับ
คือคือณตอนนี้ครับก็ เราเรายังไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นนะครับเรามองแค่ว่าเออเดี๋ยวเราแสดงสัญลักษณ์ก่อนเอ่อพยายามจะประชาสัมพันธ์ในขั้นต้นก่อนนะครับเรายังไม่ได้มองถึงว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรขึ้นมาเพราะว่า
อือฮึ
เอ เพราะว่ามันมีขอบเขตของกฎหมายของคสช.อยู่อะพูดง่ายๆครับเราก็ถูกเราก็ถูกจำคุกกับกิจกรรมเหมือนกัน
อืมครับ อืมครับครับทีนี้ถ้าเกิดมีผู้สนใจอยากที่จะได้เสื้อ เอ่อที่มี ชุดชุดนี้นะฮะล้อมพร้อมทั้งปักข้างหลังว่าเรือนจำพิเศษประเทศไทยเนี่ยจะติดต่อที่ไหนอย่างไรฮะ
อ๋อ คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับแต่ว่า
อืม
มีคนสนใจเข้ามาพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมคงจะ
อืม
จะคุยกับเพื่อนๆแล้วก็น่าจะอาจจะทำจัดจำหน่ายออกมาแล้วก็รายได้ทั้งหมดก็น่าจะมอบให้สมาคมเพื่อเพื่อนนะครับที่ดูแลนักโทษการเมืองอยู่ตอนนี้ครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับซึ่งขณะนี้ที่หน้าจอของท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเห็นตัววิ่งนะฮะสามารถที่จะบริจาคได้ตามชื่อบัญชีและธนาคารที่ปรากฏอยู่ที่ตัววิ่งนี้นะครับทีนี้จะมีอะไรที่จะฝากถึงประชาชนไทย ในยามนี้ไหมครับ
เอ่อสิ่งที่ผมจะอยากจะฝากถึงก็คือว่าอยากให้ทุกคนติดตามข่าวสารความเป็นไปของของสังคมเราของประเทศเราแล้วก็
อืม อืม
อย่าหยุดคิดอย่าหยุดตั้งคำถามครับ
อืม
อย่าให้ จารีตประเพณีอย่าให้ระบบผู้หลักผู้ใหญ่อย่าให้ระบบอำนาจนิยมเนี่ยมาเป็นกรงขังเราเราเราอยู่ในกรงมามากพอแล้วเราอยู่ในอำนาจที่เราไม่ได้เลือกที่เรา ที่กดขี่เรามามากพอแล้วเราสมควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ แสดงเจตจำนงในความคิดที่จะเป็นอิสระของเราครับ
อืมครับ แล้วครับขอบพระคุณคุณตั้มมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่จอมครับ
ครับสวัสดีครับคุณตั้มจิรวัฒน์นะครับซึ่งก็เป็น นักกิจกรรมเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยนะครับรวมทั้งเป็น นักกิจกรรมคนหนึ่งที่ทำงานให้กับทางสมาคมเพื่อเพื่อนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็เป็น กิจกรรมนี้เรียกว่าเรือนจำพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็ซึ่งก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับว่าคนไทยนั้นไม่มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงออกแล้วก็ อยู่ในประเทศไทยก็เหมือนอยู่ในเรือนจำนั่นเองนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ